แต่สิอยู่บ่โอ้บ่อยู่หรอกหั่นน่ะ
อยู่บ่
โอ้โหอยู่เลย้
โอ บักใหญ่เลย
โอ้ย
เอ้ยสุดยอดครับ
กำหัววิดหาง
ยังอยู่อีกครับ ยังอยู่
เดี๋ยวผมขออนุญาตปลดครับ อืมกอตาครับโอ้งาม
ลอยอยู่น้ำตื้นไหล
โอ้ย อย่างมันแต่รุ่นนี้วะ ป่ายังมาได้แต่รุ่นนี้วะ
โอ้มีแต่รุ่นนี้ครับ
เสียกเสียกเวียดกันจิ๋วเบิดโอ้
มันติดตอนใดนี่
ใหญ่ขนาดเลยวะ
ตอนก่อนสิเมื่อคือบ่เห็น
อืม
นี่นะครับตัวตายครับ
ใหญ่ขนาดเลยครับ ว้าเสียกเบ็ดกิ้วเบิดครับ
โอ้เสีย
ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมื้อนี้บ่าวน้อยพาเราก็จะพามากู้เบ็ดนะครับผม เงียเฮาก็จะเป็นเงียเขียดอีโมเนาะครับเฮามาซ้ำไม้เดิมลองเบิ่งนะครับ นี่ครับไม้มันไม้อยู่ข้างหลังผมนี่นะครับผมไป ไปลุ้นกันเลยครับว่าเฮาจะหมานบ่เนาะครับผม ไปเลยครับผม นี่ครับไม้ที่เฮาใส่เมื่อวานนี้เนาะครับผม ไปไปลุ้นกันเลยครับ ป่าหลุดหลายเลยครับยามมื้อคืนครับ เพราะว่ามันบ่รู้มันกินยามใดเนาะครับ
กินยามใดล่ะบ่ฮู้
นี่ครับ คันนี้มีอากาศครับ
เป็นไดเบิ่งดูนี่ ให้กล้องให้เขาเบิ่งดูนี่
ถือว่า
โอ้ยถึงตัวน่ะคอตัวน่ะ
โอ้ โอ้
นี่
ยดุนงามเลยครับผม ครับ เอาจะปลด เบ็ดที่ไม่ได้ก้อนเบ็ดนะ
โอ้ยย่านแต่ บ่ใหญ่
แซ่ละแนวใส่ไหม
บ่ได้มา เอ้าเซาถ่ายแล้วบ่
ถ่ายแล้วพอถ่ายเลยอยู่นี่ ถ่ายอยู่เดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเขาจะ
แดง แดงแสลงใจ
ครับมากับนายพรานมือนี้ครับมาสองคนนะครับ จามเบ็ดมากเกินก็สิเบิดแล้วครับมันจะได้ปลาสองตัวนะครับ ครับเงี้ยก็เงี้ยเขียดอีหมูเนาะครับผม
กล้องดี
โอ้เวียนเอาอยู่แล้วน่ะ
อันนั้นบ่ อ๋อบ่
ไปไป ครับคันหนึ่งเขาครับ เขียด เขียดกับเขียดอีหมูนะครับ
โอ้เจ็บหัวมันก็ได้
<laughs>
โอ้เป็นขั้นต้นหนานี่ขั้นต้นหนาที่หมู
เออข้อยก็ว่าอยู่นี่
เฮ้ย รุดรุดรุดไปรุ่นกัน
ครับเนี่ยเฮาเขียดอีโมครับ ตายวะ
ตายก็ทิ้งรถ
ตายกับปล่อยครับ
ปล่อย ปล่อยไว้บ่ได้หรอก
โอ้ ถือเลยนี่บ่เหลือ คันแบบลักษณะนี่
อยู่บ่น่ะ
แต่สิอยู่บ่โอ้บ่อยู่หรอกมันน่ะ
อยู่บ่
โอ้โหอยู่เลย้
โอ บักใหญ่เลย
โอ้ย
เอ้ยสุดยอดครับยัง
กำหัววิดหาง
ยังอยู่อีกครับ ยังอยู่
ครับผมขออนุญาตปลดครับ อืมกอตาครับโอ้ยดุดฮะ
ปล่อย
เอาไปก่อน ไว้อะไรผมอยู่
เลิกบ่ เอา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 ไว้ก่อนบ่
เดี๋ยว อืม
โอเคไป เอา เบ็ดหลังนี้ที่ ดึงไปอยู่ตัวแต่บ่ติด
ไปครับ สามตัวแล้วนะครับผมยามเช้า
ที่เป็นปลาไหลขึ้นมากินอยู่ซื่อ
แถวนี้ถือยักตัวว่าผมขึ้น
บ่ บ่คือเลยแถวนั้น
คือได้บ่ฮะ ป่าหลุดหลายเลยครับยามมื้อคืนครับ เพราะว่ามันบ่รู้มันกินยามใดเนาะครับ
กินยามใดล่ะบ่รู้
นี่ครับ คันนี้มีอากาศครับ ไม่รู้ว่าจะถือบ่เนาะครับผมเบ็ดหมูบแล้วครับ นี่ครับ อือหือ ถือบ่ ถือบ่ โอ้หลุด
ว้าว เป็นหลุด หลุดติด
โอ้แล้วครับผมโอ้คอ รุ่นกำลังงาม
ว่า ลอยอยู่น้ำตื้นหลาย
โอ้ย อย่างมันแต่รุ่นนี้วะ ป่ายังว่าได้แต่รุ่นนี้วะ
โอ้มีแต่รุ่นนี้ครับ
เสียกเสียกเวียนกันจิวเบิดครับ เสียติดแต่เมื่อคืนนี่แหละโอ้นี่ละป่ามันหลุดนะ
นี่แหละรุ่นนี้แหละที่มันหลุดดีๆ มีแต่รุ่นน้อยนะ
ขออนุญาตปลดครับ เอาเว้ยเบ็ดยังก็มากอดอยู่มั้งเว้ย
โอ้ยมันสิหลุดแล้วตัวนั้น มันหลุดแล้วเด้นั่นแหมมันดิ้นติดอีก
น่าจะแม่น
เกาะทางนอกอีก เสียศักดิ์ศรีเบ็ดอีหลีว่ะ มันก่อทั้งหน่อยอีกโอ้ ไม่หลาย
โอ้ยเสียงเบ็ดนะครับนี่ครับ สำคัญจุดท้ายพอดีนะครับ โอ้ตายค่าเบ็ดด้วยครับผม โอ้
ติดตอนใดนี่
ใหญ่ขนาดเลยวะ
ตอนก่อนสิเมื่อคือบ่เห็น
อืม
นี่นะครับตัวตายครับ
ใหญ่ขนาดเลยครับ ว้าเสียงเบ็ดคิวเบิดครับ
โอ้เสียกเบ็ดจนไหนนั่นฟุยเบิด
โอ้ติดหน่อยเดียวว่ะ ติดหน่อยเดียววะหัวหน้า
เกือบหลุดแล้วนั่น
ก่อยาก นี่ครับโอ้หลุดหลุดงามครับ ครับยังมีความหมานอยู่ยามเช้าครับเบ็ดเบิดแล้วครับผม ตะบกหลอด ครับ ผลงานยามเช้าเนาะครับเบ็ดใส่เบ็ดครับสามสิบกว่าหลังเนาะครับนี่ครับ ก็ได้ปลาหาตัวเด้อครับผมนี่ครับเห็นบ่เนาะเนาะ นี่ครับผม ก็ถือว่ายังมีความหมานอยู่เนาะครับนี่ครับรุ่นใหญ่ มันแต่รุ่นปลาคอนอก คอน้อยนะครับ นี่ครับ ผลงานยามเช้าเนาะครับผม ครับเบ็ดเบ็ดมันเบ็ดมันครับผม ก็ว่าก็ถือว่าได้อยู่นะครับ โอ้บ่เห็นนะครับพี่น้องเราเทเบิ่งครับนี่ครับ ป่ายามเช้าเนาะครับหมานอยู่ครับมื้อนี้ครับผมหาตัวครับยามเช้าครับ ถ่ายคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก็เนาะครับเจอกันคลิปต่อไปครับว่าเราจะใส่หม้องใดเนาะครับหรือว่าน้ำแห้งเบิดก็สิว่าบ่ได้ใส่เบ็ดนะครับ เราก็จะมาหาใส่ดักปลาไหลเด้อครับผมบัดนี้ น้ำแห้งเราก็จะดักปลาไหลหาหยังไปเนาะครับผม สวัสดีครับ